ตื่นแล้วบ่ลูก อืม เกยังหอนอยู่ได้ หอนแต่ว่าก็บ่แรงปานใด น้อท้อง มึงแม่ท่าอันนี้ให้นะลูก อาการสายป่านตอนเช้าเนาะพี่น้อง โอ้ยลูกสาว โอ้ย เมื่อคืนนี่ไข้เบิดคืนพี่น้อง เทิงไข้เทิงหากเนาะ กินยาก็หากหั้นนะ ที่หากหั้นญ้อนว่า อ่า กินยาปุ๊เสียงตด แล้วก็ถ่ายอีกพี่น้อง ถ่ายมื้อวานนี้หำนับรวมกันก็เป็นเจ็ดเทื่อ เทิงกลางคืนกลางวัน แล้วก็ไข้ขึ้นแรงเมื่อคืนนี้ ก็เช็ดโตนำ กินยาก็หากญ้อนกินยา บัดนี้ก็เลยให้ให้กินใหม่ตอนเช้าก็เลย ป่นนม อ้าวลูก จะเป็นหยังลูก หึ หึ อยากเว้าโบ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 อยู่ ลูก ตบมือเป็นได้ได้นี่นะ <laughs> ใส่บ้านเฮ็ดเป็นได้เด้อพี่น้อง
เออตบมือเป็นเลย อ่ะตบมือตบมือตบมือ ตบมือล่ะ
ตบมือจ้า ตบมือจ้าตบมือเบิ่งล่ะ
อ่ะตบมืออ่ะ ตบมือ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือเปะๆเออ
ตบมือแปะแปะ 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 ตบมือให้แม่เบิ่งแหน่ ตบมือให้ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง
อ่าตบมือละตบมือเออ อ่ะตบมือเปะๆอ่ะ
อ่ะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ อุ๊ย อุ๊ยสิตบแม่เลยเนี่ย
เออ
อืม บ่หันหันยังซื่นอยู่พี่น้องบ่ได้ บ่ได้เศร้าแรงหั้นนะ
เออ
คัน คันไข้แหน่ขึ้นไข้ลดอะก็คือซื่น
เออ เออ
คันไข้ขึ้นน่ะก็หน้าจ่อยไป
เออเนาะนั่นเนาะ
อืม งามหมว่า
อืม
ลูกพี่ลูกให้นี่ลูก จุ สวัสดีค่ะ ตะเอ มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวเนาะพี่น้อง บ่แม่นห่อข้าวดิห่อข้าวต้มเนาะ
ห่อข้าวต้มก็ห่อข้าวเด้อแต่มื้อแลง
ห่อ อืม แต่มื้อแลงไปแจกวะ ไปยาย
อืมมื้อแลงไปยายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อ เกินสายป่าน
แนมไม่ใหญ่
เกินสายป่านสบายดีนะลูกสบายดีนะ สายป่านเอ้ยสายป่านเอ้ยสบายดีนะ
อันนี้อีแม่เราเฮ็ดอันนะห่อเขาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ห่อเขาเดือนเก้า มองมอง ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจสายป่านเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ให้กำลังใจสายป่านอวยพรให้สายป่าน อ่ะ สายป่านก็น่าสิขี้ถ่ายย้อนอันนั้นแหละเนาะพี่น้อง สุแน่ กับปานนั้นละมั้ง เปลี่ยนนุ่มแน่เนาะ หลายอย่างเข้ากันพี่น้องเอ้ย ต้มข้าวให้กินบางเช้านี้ ต้มข้าวซื่อๆได้พี่น้องข้าวเจ้า ให้สดแต่ข้าวซื่อๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งสิกินคอยกินอยู่ก็ยังกินข้าวได้อยู่พี่น้องสายป่านกินข้าวได้อยู่ ก็บ่หลายปานใดเนาะสิคอยป้อนทีละเล็กทีละน้อยเอา นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง เมียเลาห่อข้าวเนาะ แล้วก็ อัปเดตอาการสายป่านเลยแหละ ว้าสายป่านก็เริ่ม ว้า ไป มื้อแลงเฮ็ดต่อ
เออ มื้อแลงก็ไปเที่ยงอันนั้นตัวนี้ยัก
เด้พี่น้องกระทง
<laughs> มันบ่งามพระเวท
พระเบนเนาะตัวนี้อีแม่เราเอิ้น ตัวนี้ห่อข้าว
อ่อนนะนั่นข้ามาขอบยา
ห่อข้าวหมากกอกยา
ย่างงอเขา
สายป่าน
ย่างงอเขา
ฝนก็ตกเลยอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝนตกแห้งได้
อย่างไรพี่น้องใส่สายป่านกินข้าว ข้าวสายป่านกับ ข้าวต้ม ต้มข้าวซื่อๆพี่น้องข้าวเจ้า กับ อันนี้ หยอดตำนิดน้อยหนึ่งใบมัน
เอาเอาออกเองได้โอ้ย
เอา ย
โอ้ย <laughs> แต่สิกินข้าวตบมือก่อนติลูกตบมือก่อนติมามาหนูมาตบมือกินข้าว
ตบมือแน่ลูก ตบมือแปะแปะ
ตบมืออะ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
แปะแปะ
ปล่อยมือให้
ตบมือแปะแปะเอาเห็นเนี่ยติลูกเห็นเนี่ยติ
เห็นเบิ้ง
เห็นเบิ่งค่ะ
เห็นเบิ้งลูก
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ
แปะ ตบมือแปะแปะ มือแปะแปะตบมือแปะแปะ เอาเออเออ
เออ เออจริงไงโอ้
ตบมือแปะ เออตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ
ตบมือแปะแปะ
ตบ แปะแปะ
กินข้าวแล้วตบมือเด้อเด้อเด้อ
ตบมือแปะแปะ
แอบสบายดีพี่น้องนะลูกเด้อแอบเด้อว่าหันลูก ตัวนี้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุเอฟซีเบิดสุขุสุขคนเด้อกราบสบายดีเอาเห็ดเอ
แอบบ่ลูก สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาเฮ็ด
อ <laughs> สบายดี
เอ้ยน้องลูก
เฮ็ดแน่ลูกเออ
สวัสดีค่ะว่าสิ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอ้ ยดีใจนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วเออเห็นงามๆเด้อลูกเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสด
เอ้ยนี่มันก็ว่านี่มันก็ว่าลูกนี่มันก็ว่า
ี สวัสดี อ่ะ
กินข้าวนะใช้บ้านกินได้อยู่พี่น้อง คือว่ากินยังแบบว่ายังกินข้าวได้อยู่นะอ่ะดูอ่ะมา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 
เออเอามั่มลูกมั่มอ่ะ
อ้า
เอ
ม
อจะได้กินข้าวเออ
อ่ะ หัดคอยกิน กินไหนบลาย อืม อ่ะหม่อมหม่อม เสียบปะดู กินข้าวต้มเนาะท้องเสียเนาะ ท้องเสียกินแต่ข้าวต้ม
อืม
หาย หัว ใส่ป่านอวกพี่น้อง เต็มเบิดพี่ เสือ กินข้าวลงไปแล้ว หากออกมาเบิด
อ่ะออกเบิด <laughs> อ่ะเออนี่แหละ
นั่งง่อยอยู่ ว่าสิถ่ายเขาสากเนาะพี่น้องถ่ายแต่ถ่ายปานแต่ว่าที่
<laughs>
อ๋อ เนี่ยปุ๊หากเต็มเบิดอยู่ค่ะ เขา ท้องมันอืด
ฝนเอื้อนไปซื้อยาไป
อืมเดี๋ยวข้อยสิไปซื้อยาเนาะพี่น้อง
มันฝนเอื้อน
ยาดีท้องหั่นแหละ เอื้อยมีเอื้อยเราบอกว่าให้ซื้อยานะมากินเนาะมันเซาบาดเดียวแล้ววะ ให้แม่ไปซื้อยามาให้กินได้อลูกเด้อ โอ้นางเอ้ยพี่น้อง
ไปซื้อน้ำ แพทย์
อืมไปตน เมื่อยหักออกได้เลย โอ้ยลูกโอ้ย โอ้ย กินน้ำก็บ่กินอิหยังก็บ่กินมันมีแห้ง น้ำตาไหลละพี่น้อง ตาแดงขาวแดงขาว โอ้ยโอ้ย
นอนลูกนอน
อืม
นอนซะ
เอาเข้าในใช่ไหมรู้สึกว่าหนาวละ
อืมไป
หัดแดดได้แดดออก เดี๋ยวไปซื้อยาพี่น้อง พี่น้อง ก็ก็สิไปเนาะความพ้นเอื้อนแน่น้อยหนึ่งเดี๋ยวมีแดดมา สิยืมรถปีใหม่ไป ซื้อ ซื้อยาซื้อแพมเพิร์สนำ
อืม
อืมแต่ตนดุ มันมีเหตุเนี่ยเอานอนว่าไงนอนโดดค่ะ
อ่ะนอนลูกนอน
นอนโดดค่ะรับด้วยค่ะ เออนี่ว่าโอ้ใบ อืมแต่ตน ท้องมันบ่ถ่ายท้องอื้ออึ้งลึงอยู่ บ่ตดบ่นี่ติ ไปก่อนพี่น้อง ไป ยืมรถปีใหม่เนาะเดี๋ยวมาผู้ใดพี่น้องเจอกันเนาะ มาแล้วเนาะพี่น้อง ไปซื้อแพมเพิร์สแต่ก็ ยาน้ำโอลิน้ำทางเปื่อนเป็นเปื่อนพี่น้อง ทางตัวนั้นแห้งยาก ตรงนี้จนเมื่อย ขับรถรถกระต่ายแคมทางอีก ไปแปลงน้ำเขาหัวเทียนไหม มันรับกลางทางเลยพี่น้อง เอาเสือเอาเสือเสร็จเอาแพรเสร็จมันจะอันนี้ได้ ปิดได้ ไปเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ สิเมื่อยๆนี่ มีทางย่างขามเหืออีกพี่น้อง ย่างไปขามเหือ บ้านนาคาม ตัวนี้บ้านนาคาม มาหอเดือนเลยพี่น้อง นี่ก้อยน้ำเลย สีมันขาวๆคือนมเนาะ นี่เดนยา เอื่อยเนาะเราบอกเอื่อยหน่อยก็เลยเผาพ้นเหือน
บ่จื่อชื่อมันเคยมื้อนี้ก็กินอันนี้ซองหนึ่งซองสองยังเซาขี้
น้องนิวเคยกินเนาะซองเดียวสองซองก็เศร้า
แต่เจ้ายังหน่อย
อืมไผสิจื่อเลยสามสี่ปีอะสี่ปี ไผสิจื่อชื่อมัน
ก็เลย นี่ยานี่ยาเหล้า ยาเหล้าฮะ ผสมน้ำหนึ่งจอก ซองหนึ่งต่อน้ำหนึ่งจอก ให้น้องกิน แกหอนในอะ เฮ้ยสิอ่านสรรพคุณให้เบิ่งให้ฟัง สายป่านยังเงาเงาอยู่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่หากตอนนั้นไป
อาหารมันกินอีกบ่มันดุบ่
นี่ยาปิ่นปัวอาการอักเสบลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่ ปั่นป่วนในลำไส้เห็นดิท้องเฮามันปั่นมันป่วนมันบิดเห็นเนาะประมาณว่ามันเจ็บบิด
อ๋อสมัครอะ
ๆอ้ากินตัวน่ะตัวสมากโอ้โอ้
อืมสิหาแล้วจักสิหาแล้วจัก
เอานั่งดีๆแม่มันสิหักค่ะ สิหักได้เนี่ยนะคะมันเคยหักเลยเนาะ
อืมเคยหาเคยสมัครแล้วก็สมัครแล้วก็หา
อย่างน้อยหนึ่งมันก็หัก ยานี่หักบางอันนี้หักออกมาหมกหลายมันตัวตน ดิอาการ ปั่นป่วนลำไส้ถอกท้อง ท้องย้อนการ ใส่ยาถอกท้อง ย้อนการใส่ยาต้านเชื้อ แก่ อ่านภาษาลาวก็บ่เป็น <laughs> ไม่ว่าเข้าใจความหมายเนาะจานเสือ แก่ยาวหรือเอาย่อยาวแก่ยาวหรืออาการถอกท้อง หย่อนดื่มเหล้าเบียร์ ประ ประมาณ อ๋อ บ่เข้าใจเออพี่ผู้ผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กน้อยก็กินได้เด้อพี่น้อง
อืม ผู้ใหญ่ให้กินซองห้าสี่ซอง
ผู้ใหญ่ ซองห้าสี่ซองบ่แม่นแต่ของเด็กน้อยได้อพี่น้อง
อืมเด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้แต่ว่ามีเขาก็ให้ปริมาณมาผู้ใหญ่กับเด็กน้อยดิ
อืมผู้ใหญ่หั่นปริมาณนี่สองห้าสี่ซองผู้ใหญ่หั่น
ต่อมื้อ
เออเด็กน้อยหั่น
หนึ่งห้าซอง
หนึ่งห้าสองซองต่อมื้อ
อืม
นี่ดิ
บ่เห็นหงตัวดิ
ตัวนี้ของเด็กน้อยผสมน้ำนมก็ได้
อืม
นี่ มันบอกว่าเทยาลงน้ำหนึ่งจอก
หรือผสมกับนม
แล้ว ผสมน้ำนม ให้ดื่ม
ถ้ามันกินมาได้จังซี่หั่นก็ก้อยใส่นม
อืม
ความหมายว่าเนาะมันกินยากเนาะ
อืม บางทีลองชิมแซ่บอยู่บ่ อืมก็คือกินน้ำธรรมดานี่ คือกินน้ำซื่อๆนี่แหละ ก็สิกินง่ายอยู่ดอก ลูกเอ้ย เช้าไวๆเลยลูกเด้อ
ยืนห่างมันสิยืนห่างมันสิย่าง <laughs> มันสิยืน
อ่ะอ่ะอ่ะตัวมืออีกแน่ลูกตัวมือ
ตบมือแปะแปะ
หือโอ้โห
เอ อยา
อันเดี๋ยวมันเด็ดแนวนี้แล้วนุ่มไม่กิน
สั่น
ฮือ
อ่ะตัวมืออีกแน่ลูกตัวมืออีกแน่
ฮืออะไรฮือดี
ตัวมือ
สั่นหัวแบบมือบ่เอาจังสิลูกเนาะ โธ
เออจะ
่
มาบ่าแนวหนักลูก
ฮือ
โดยลูก
อ่ะตัวมืออีก
ฮือ
โดย
แน่ลูกตัวมืออีกแน่ โอ้จะบ่เฮ็ดจะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ดจ้ะ
โดยบ่ไม่แห้งละ บ่เฮ็ดดอกเนาะลูกเนาะ
ฮือว่าแต่ว่า
บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
เด็ดต้น
ตอนเบิ่งกูเบิ่งในคลิปนะตัวว่าบ่ค่ะยังมันมันบอกอีหยัง
ตัวใดบ่โอ้
ตัวบอก มันบอกเองมันบอก
น้อยๆหยอกฮะเออ บ่
บ่มันบอก
<laughs>
อืมบ่บ่อะไรบ่ดีบ่
มันบอกเองมันแหละแล้วก็ถามถามมันน่ะมันก็บอก
ไว้บังเอิญนะ
น่ะยังบ่โดดเอ้ยว่าซั่น
มันไว้บังเอิญมันมันอยากบ้าจะ
บ่นะ
มาจากบ่อหั่นแน่เลยมันไปถึกถึกบ้าง
มันคือจังหวะ
ไปถือ
มัน
มันเนาะ
จังมา
จังหวะมัน
ถือจังมามันน่ะนะเดี๋ยวบ่กินบ่ถูกนมนี่บ่
สายป่านบ่อยากกินนม
เอาเอาดูเอาเอากินอ่ะเอาเอากินนมอ่ะ
เอาเอาลูกเอา
เอากินนมอ่ะเอากินนมอ่ะ
เออก็บ่เอา เออ
อืม อ่าเออจะบ่กินบ่ดูเอาบ่กินสิกินยังสนุกเอาเอาเอากินอีกอ่ะเอานมนี่เอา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 
โดยลูกโดยเอาบ่กินก็บ่กินค่ะ แม่ นมก็บ่อยากอะ
แกงหัว ย่างเป็นเจ้าสิกินยังสนุกกินแบบ่ กินแบบ่เอาเอากินน้ำสันเอากินน้ำอ่ะ
เอาแม่แม่จ้ะ กินน้ำลูกกินน้ำอ่ะ
เอากินน้ำอ่ะ หืม
เออ
กินน้ำอ่ะลูกอ่ะกินน้ำอ่ะ เอานี่น้ำอ่ะเออ น่าจะมาบอกกินนมเฮ้ยอันนี้เฮ้ย ได้บัดน้ำผัดกิน
เอา
ตบมือวะ ตบมือแปะแปะตบมือแบะแปะ
ตะมือลูก
ตบมือแปะแปะ
เออ เออ โอ้
อืม
ดังเลย โอ้
ตบดังเลยนะ
อืม
อารมณ์ดีขึ้นนะ
อืม
ฟังเบิ่งอาการคือสิไข้แน่ขึ้นอยู่หรอก
บ๊ายบายขอขอบใจเด้
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ สี่ผู้ผู้ผู้คน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟซีแน่ลูก
คลิปหน้าสิเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดก้อยให้พี่น้องเบิ่งเด้อมี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าให้เฮ็ดก้อยให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิจัดตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะ ก้อยเฮาฮอดหน้าเฮ็ดก้อยเลยแหละ
อืม
มื้อแรกเนาะแม่เนาะ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง บ๊ายบายฝากเป็นขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจสายป่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่อวยพรโดยขอบคุณแน่ลูกขอบคุณแน่ถูแน่ลูกถูแน่
ขอบใจขอบคุณขอบคุณอ่ะเฮ็ดบ่
ถู ถูเบิ่งลูกถูเบิ่ง
ขอบคุณ อ่ะถูกแน่ติลูก
ไป
โอ้เมาแต่เด่นบ่ฮู้บ่ทันบ่บ่ฟังซะ
บ๊ายบาย